วันนี้นะฮะ เราจะมาตะกี้นี้เราไป หาทรัมป์มาไปรีดรีดน้ำเชื้อตอนนี้เราจะนำน้ำเชื้อนั้นน่ะ มาผสมเทียมนะฮะ
ครับ
ทีนี้ อุปกรณ์ในการผสมเทียม
อันนี้ครับ
มีอะไรบ้างอันนี้อะไร
อันนี้เป็นเดือยเดือยผสมครับ ครับ
เดือยผสมนะฮะ
นี่ก็เป็น
เป็นอย่างนี้
น้ำเชื้อครับ
อันนี้เป็น
น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อของ
ทรัมป์
ของทรัมป์ฮะเป็นอย่างนี้คืออันนี้นี่นับว่าเยอะไหม
อันนี้ถือว่ายังยังยังไม่เยอะเท่าไหร่
ยังไม่เยอะนะคือจริงๆแล้วถ้าหากเขาคล่องตัวแล้วเขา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 
จะได้เยอะกว่านี้
เขาโตขึ้นเนี่ย น่าจะได้แบบสองสามหลอดเมื่อก่อนนี่หมูดำของเราบากเชียร์เมื่อก่อนของเราแซมนะฮะเอ่อ
สองหลอดเต็มๆครับสองหลอดเต็มๆที่จริงที่จริงแบบแบบนี้นะครับ
สองหลอดเต็มๆ
เราต้องไปเจือจางอีกรอบหนึ่ง เจือจางกับน้ำเกลือครับ แต่แต่เรา
อ่า แต่เรารีบ
เรารีบครับ แล้วก็ไม่ไม่เจือจางละ
โอเค คือวันนี้เผอิญเรารีบไงเพราะว่าวันนี้เรามีหมู ดำที่เป็นสัตว์พอดี
เบิกเบิกเบิกเชียร์ของเรา
อันนี้เบิร์กเชียร์ป่ะ
ใช่ครับเบิกเชียร์
เอ่อก็จะเป็นหมูเบิร์กเชียร์ก็คือทรัมป์ผสมกับ ตัวเมียเบิร์กเชียร์เหมือนกัน
ครับผม
ก็จะเป็นหมูดำพันธุ์แท้เบิร์กเชียร์ของเรา
ไปเลย
อันนี้อันนี้เราอยู่ฟาร์มพี่พี่วี
พี่วีครับ
พี่วีเขาก็ดูแลไก่ให้เราด้วย
ครับ
แล้วก็เลี้ยงหมูให้เราด้วย นะฮะ อ่ะหัวหน้านำ ไหนป้าจัน
อาจารย์
สวัสดีครับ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  ทุกอย่างปลอดสารหมดไม่ต้องพูดถึง ดีมากเลย ไหนดูซิเป็นยังไง โอ้ โอ้ตัวนี้สวยนะ
เชียร์ของเรา สวยครับ
โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ครับตัวนี้สวยครับตัวใหญ่ครับ
มันอาจจะยังไม่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
อ่าโดนน้ำเชื้อ ไหนนะทำไงนะ
มันยังกลัวๆเก่งๆอยู่ครับ
ต้องโดนน้ำเชื้อใช่ไหม
อันนี้เป็น ใช่ครับ
ให้มันกินบ่
อันนี้เป็น
อ่าให้โดนน้ำเชื้อโดนน้ำเชื้อ
ทิชชู่ที่ใช้ใช้สำหรับรีดน้ำเชื้อเมื่อกี้ ให้มันดมก่อน ให้มันได้กลิ่นตัวผู้
อืมได้กลิ่นตัวผู้หน่อยถ้าหากเออเขาไม่ยอมอ่ะเขาก็จะดิ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ถ้าเขาได้กลิ่นตัวผู้เขาเขายอมเขาก็จะนิ่งแล้วก็จะผสมเทียมง่าย ทำไงอันนั้นทำอะไรต้องลูบต้องลูบมันด้วยนะฮะลูบท้องจะได้มีอารมณ์ขึ้นนะเดี๋ยวนะทำไงนะ
ลูบท้อง
ลูบท้อง นี่ให้ให้เขาดมอะไร
ดมเป็นน้ำเชื้อครับ
ขอดูดิ มันก็จะเป็น
มานี้
ทางทางตัวเมียก็จะดมดู แล้วก็จะหวังว่าจะนิ่งเพื่อผสมเทียมได้นะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็ทิ้งหลอดไว้ข้างในประมาณสักห้านาทีเนาะห้านาทีสิบนาทีตอนนี้ก็จะเอาหลอด ที่มีน้ำเชื้ออยู่อะ ออกมาละแต่ตอนนี้น้ำเชื้อแทบจะหมดแล้วครับเดี๋ยวดูนะฮะ
นี่ครับ เกือบหมดละ
อ่า
เหลือข้างในหลอดไม่ไม่เยอะ
โอเค ก็ ถือว่าจบ จบภารกิจของวันนี้ ถูกไหม แล้วก็ พรุ่งนี้เช้ามาใหม่
เอาใหม่ครับ
ซ้ำอีกที
เดี๋ยวต้องไปรีดน้ำเชื้ออีก <laughs>
เออว่ะต้องรีดก่อนอีก โอเค แจ๋ว ขอบคุณครับป้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้พาลุงหน่อยมาด้วยฮะ วันนี้ เรามาซ้ำทรัมป์ฮะ ต้องซ้ำฮะรีดซ้ำ แล้วก็ ผสมซ้ำด้วย เพราะฉะนั้นต้องรีดวันนี้ตอนเช้าวิ่งมาหาทรัมป์ก่อน รีดรีดเสร็จก็ ไปผสมไอ้ตัวเดิม
ใช่
อีกทีหนึ่งน่าจะหนสุดท้ายแล้วมั้งคราวนี้ ความจริงตอนเช้านี่เอ่อ ตอนเช้านี่ผสม น่าจะรีดได้ดีกว่าเพราะไม่ร้อนใช่ไหม มันมันถ้ามันร้อนแล้วมันจะมันจะ
เครียดครับ
มันจะเครียด เพราะฉะนั้น เรามารีดตอนนี้น่าจะดีกว่า ต้องดูว่าทรัมป์ รีดรอบสองจะรู้งานไหมเพราะว่า <coughs> ทำได้ไปแล้วหนหนึ่ง ถ้าเขาถ้าถ้าหมูมันมันชินแล้วเนี่ยมันก็จะรีดง่ายตอนแรกๆมันก็ยากหน่อยใช่ไหม
ใช่
แต่คิดว่า หวังว่า
โอ้
น่าจะได้
อะไรขึ้นอะไรขึ้นอะไร
มาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
โอ้ เออเฮ้ยมันเก่งเว้ย
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องมีทิชชู่ด้วยไม่งั้น ลื่น
ถ้ามันไม่ขึ้นเอาขึ้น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 
ขึ้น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 ได้ละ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 
เออนี่การมาคู่กับคนหลีแล้วนะเนี่ย
เออหลุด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 
หลุดหลุดหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
มาขอที่ถือถืออันนี้
ถ้าเอาเอาป้อนอีกป้อนอีกใครอีกใครอีก
มันมาลงมามันกินไข่แล้ว มันกินไข่แล้ว
มันจะเอาละมันจะเอาละ
เออเอาแล้ว
มาเอา
ดันไปลึกเลย เอาเอา
มันจะมาแล้วแซม มันจะมาแล้วแซม
ปล่อยมา
เอาหน่อยแซม ทำเร็ว
มันมาไม่ถึง
ไม่เอาละ
เอา เออมันเป็น อันนี้มันสูงเริ่มไปกันสูง
ไม่ไม่ไม่เหมือนมันจะอ่อน
มันมีที่เกาะนะ มือนะมันเฮ็ดเขาเฮ็ดสั้นอ่ะเนี่ยมันมีที่เกาะตีนมันน่ะ มันเฮ็ดสั้นน่ะ
ได้ไหม อ่ะ
เอาละเอาละ
เอาละเอาละเร็ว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 
เอาน้ำมันจอมั้ยเดี๋ยวมันจะขึ้น
แน่นเข้าไปแน่นเข้าไป
ขอหลังมาสักหน่อยก็ยังดี
มันอยากแล้วล่ะมันนิ่งเลย ให้ตัวเมีย อ่ะ ขึ้นละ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  ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ ขึ้นละขึ้นละ
อืมอืมโอเคมึงอ่ะเริ่มเลย
ขึ้นละได้ไหมแซม
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยังไม่ออกเลยครับ
โอ้คิดว่าเกือบแล้วนะฮะนานมากเลยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เลยเออ
เฮ้ยกำลังมาเนี่ย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันหลุดมือ
เออมันเออมัน
โหลดได้ป่ะ
หลุดครับหลุดหลุดมือ
อ๋อ
อือฮะอือฮะอือฮะ
ไอ้แซมนี่ อ่ะเก็บน้ำมาบ้างเร็ว
ครับ
เอาเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จับหลุดจับหลุดนะ
ได้หน่อยนะ
เอออะไรหน่อยกันนี้หน่อยน่ะมาแล้วน่ะเออ
ได้บ้างอ่ะ
อืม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 
โอ้
ไม่ยอมละ
อืม
ไม่ยอมละพอละ
อืม
พอละ ไอ้ทรัมป์อาจจะเหนื่อยมั้งวันนี้
เออเหนื่อยเหนื่อยแล้วหมด
นะ
เหนื่อยครับ
อาจจะเหนื่อยมั้งเพราะ
เราตะว่าก็เอาแล้ว
คือคือถ้ามันทำถ้ามันถ้ามันฝืนมันมากเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเกิด มันเหนื่อยบาดเจ็บขึ้นมาในยุ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพอก่อนดีกว่านะฮะ โอเคอย่างนั้นเราไปหาตัวเมียกันดีกว่าไป เราก็ได้น้ำเชื้อของทรัมป์มาละเราก็จะมาซ้ำละ มาใส่ตัวเมีย เอ่อหมู บักเชียพันธุ์แท้ดูซิได้เท่าไหร่
หน่อยหนึ่งครับ
มาดูซิ
นิดเดียวแต่ไม่ไม่ค่อยเข้มข้นละ
ไม่มาก ไม่มาก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาเลย ลุย มันก็คล้ายๆกับเมื่อวานนี้แหละ แต่ว่าดูซิว่าตัวเมียมันจะยอมไหม ทีนี้ถ้าหากเราทำสำเร็จวันนี้ก็จบแล้วใช่ไหมไม่มีหนที่สามละ
ใช่ครับจบละเราต้องรอเช็คอีกยี่สิบเอ็ดวัน อีกยี่สิบเอ็ดวันมาดู ถ้าเกิดมันไม่กลับสัตว์ก็แสดงว่าติดละ
โอเค ดูซิเป็นยังไง เปิด เปิดม่านหน่อยดิ แซม โอเค
อ๋อคอกนี่กะ
อ่าใบกล้วยมาล่อหน่อยสิ เออ ใบกล้วยมาล่อหน่อยสิ ลุงหน่อยให้อาหารหน่อยสิ เออ
นี่เหรอ
อืม
มาเร็วไปเลยให้ดุ้งให้ดุ้งให้ดุ้งมา
อืม ต้องลูบๆ เขาจำแซมได้ไหมอย่างงี้
ต้องต้องเหมือนมาเล่น นี่เหมือนจะเกร็งๆอยู่
เก่งๆอยู่ใช่ไหม
เกร็งๆ
ไม่ต้องเกรงลูก ให้ ให้กดไหม ให้กดไหม
ตุ้นมา
อืม ก็รับเนี่ย โอเคไหม
เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน
ใส่ดูก่อน ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ แต่ว่าไม่ ไม่ เอ่อ เหมือนกับมันฝืนๆนิดหน่อยนะ
ฝืนๆหน่อยเป็นเหมือนเมื่อวานหมอไข่หนิ่งไปเลย
โอ้ก็กินแล้ว
ป้าบอกให้นิ่งนะเออ
นี่เจ้าหมูเนี่ย
ฮะต้องอยู่กับเจ้าของครับจะนิ่ง
เออใช่ นิ่งเลยอยู่กับป้านี่นิ่งเลย จบแล้วครับวันนี้ รู้สึกว่าได้ละ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ละ เพราะฉะนั้นก็รอดู
ความชัวร์
อีก ยี่สิบเอ็ด วัน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อย่าลืมกด subscribe นะฮะ แล้วก็กด notification ด้วยครับ ถ้าอยากดูคลิปอย่างนี้อีก แล้วก็ตอนต่อไปอาจจะอีก ยี่สิบเอ็ด วันมาดูกัน ว่าได้หรือเปล่า โอเคครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบช่องของเรานะคะ กด subscribe ตรงนี้เลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ